สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรม Scratch ในที่นี้มีคนรู้จักโปรแกรม Scratch ไหมเอ่ย ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยนะครับว่าโปรแกรม Scratch คืออะไร Scratch เป็นโปรแกรมภาษาที่ผู้เรียนสามารถสร้างชิ้นงานได้อย่างง่าย เช่น นิทานที่สามารถโต้ตอบกับผู้อ่านได้ ภาพเคลื่อนไหว เกม ดนตรี และศิลปะ และเมื่อสร้างชิ้นงานเสร็จแล้ว สามารถนำชิ้นงานที่สร้างสรรค์นี้ แสดงและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นบนเว็บไซต์ได้ ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักการและแนวคิดของโปรแกรม ไปพร้อมๆกับความคิดสร้างสรรค์ มีเหตุผลเป็นระบบ และเกิดการทำงานร่วมกัน วันนี้พี่มีเพื่อนมาแนะนำที่จะมาช่วยอธิบายโปรแกรม Scratch ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เหมียวหน่อยครับ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อเหมียวหรือจะเรียกว่าพี่เหมียวก็ได้นะครับ วันนี้พี่จะพามาดูองค์ประกอบของโปรแกรม Scratch กัน ไปกันเลย อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับแถบเครื่องมือ หรือที่เราเรียกว่า Toolbar ซึ่ง Toolbar ประกอบไปด้วย ปุ่มเปลี่ยนภาษา เมนูเปิดปิดโปรเจกต์ บันทึกวิดีโอ แชร์เว็บไซต์ หรือเช็คอัปเดต และเมนูสำคัญ แก้ไขการตั้งค่าการทำงาน สอง เวที หรือที่เราเรียกว่า stage เวทีใช้สำหรับการแสดงผลการทำงานต่างๆ เช่นสคริปต์ เสียง sound หรือฉาก background เป็นต้น สิ่งที่น้องๆควรจะรู้ ตัวละครในโปรแกรม Scratch เราเรียกมันว่า sprite ซึ่งเราสามารถสร้าง sprite เองได้ตามที่เราต้องการ หรือไม่ก็เลือกจากโปรแกรม Scratch ได้เลย ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับสคริปต์หรือชุดคำสั่งสำหรับให้ตัวละครหรือเวทีทำงานตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ โดยเราสามารถเลือกสคริปต์จากกลุ่มบล็อกซ้ายมือได้เลย จากนั้นก็ลากไปวางในพื้นที่สำหรับการวางบล็อกก็เป็นอันเสร็จสิ้น และนี่คือส่วนประกอบคร่าวๆของโปรแกรม Scratch นะครับ ต่อไปพี่การจะมาอธิบาย เรื่องการสั่งให้โปรเจกต์เริ่มทำงาน และสั่งให้โปรเจกต์หยุดทำงาน ขอเชิญพี่การครับ
ขอบคุณมากครับพี่เหมียว คำสั่งให้โปรเจกต์เริ่มทำงานและหยุดทำงานง่ายนิดเดียวนะครับ จะอยู่บนมุมขวาสุดของแถบแสดงผล ปุ่มทำงานรูปธงสีเขียว และปุ่มหยุดทำงานเป็นปุ่มสัญลักษณ์สีแดง เป็นไงล่ะน้องๆ คำสั่งให้โปรเจกต์ทำงานและหยุดทำงานง่ายใช่ไหมล่ะครับ ต่อไปจะมาทำความรู้จักกลุ่มบล็อกต่างๆ ซึ่งกลุ่มบล็อกต่างๆ แบ่งออกเป็นแปดกลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่มบล็อกแรก กลุ่มบล็อก Motion ประกอบด้วยบล็อกที่ใช้เพื่อกำหนดรูปแบบการเคลื่อนไหวให้ตัวละคร เช่น เคลื่อนที่ไปข้างหน้า หมุนไปที่ตำแหน่งต่างๆบนเวที กลุ่มบล็อก Looks ใช้สำหรับการเขียนสคริปต์เพื่อสั่งให้ตัวละครหรือเวทีแสดงคุณสมบัติต่างๆ เช่น ตัวละครพูด เปลี่ยนชุดตัวละคร เปลี่ยนสีตัวละคร เปลี่ยนขนาดตัวละคร เปลี่ยนพื้นหลัง กลุ่มบล็อก Sound ทำงานเกี่ยวกับการแสดงเสียงต่างๆ ซึ่งอาจเป็นเสียงจากไฟล์ที่มีอยู่ หรือเสียงที่ใช้บันทึกโดยเครื่องมือบันทึกเสียง Sound Recorder ซึ่งอยู่ในโปรแกรม Scratch กลุ่มบล็อก Events คำสั่งที่ใช้จัดเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นขณะที่สคริปต์กำลังทำงาน รวมถึงการเริ่มทำและการหยุดทำงานของสคริปต์ด้วย กลุ่มบล็อก Control คำสั่งที่ใช้ควบคุมทิศทางการทำงานของสคริปต์ การวนทำบล็อกคำสั่งซ้ำๆ การเลือกทำบล็อกคำสั่งตามเงื่อนไข กลุ่มบล็อก Sensing คำสั่งที่ใช้ตรวจสอบการรับรู้ต่างๆ เช่น การสัมผัสเสียง ระยะเวลาบล็อกในกลุ่มบล็อก Sensing กลุ่มบล็อก Operator เกี่ยวกับการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ตรรกะและการจัดการตัวอักษร และข้อความหมวดตัวแปร กลุ่มบล็อก Variables ใช้ในการสร้างตัวแปรเพื่อเก็บข้อมูลเอาไว้ใช้ในภายหลัง ตัวแปรที่สร้างมาสามารถใช้ส่วนตัวของแต่ละตัวละคร หรือใช้ร่วมกับตัวละครทั้งหมด รวมทั้งเวทีด้วย กลุ่มบล็อก My Box ใช้สำหรับสร้างชุดคำสั่งใหม่ขึ้นมา ตามที่เราต้องการ หลังจากที่เราเข้าใจชุดคำสั่งคร่าวๆแล้ว เราจะมายกตัวอย่างการสร้างโปรเจกต์ง่ายๆ ลุยกันเลย
หลังจากที่เราได้ดูพี่มอสพี่เหมียวทำโปรแกรม Scratch ไปแล้วนะครับ เราจะมาลองทำโปรแกรม Scratch แบบง่ายๆกัน โดยเราจะให้ตัวละครพี่เหมียวพูดได้และใช้เสียงกันนะครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะเข้ามาที่ Event When Click นะครับ ลากออกมาหนึ่งตัว แล้วเข้าไปที่ Sound แล้วก็ไปที่ลำโพงที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านบนนะครับ แล้วเข้าไปที่ Animal แล้วก็เลือกเสียงสัตว์ที่เราจะนำมานำมาประกอบเสียงนะครับหนึ่งเสียง โดยผมจะเลือกเสียง มาประกอบ เหมียวของผมนะครับ แล้วให้เราเลือก Start Sound ออกมาหนึ่ง หนึ่งตัว แล้วเข้าไปที่ Look แล้วก็ Say ลาก Say Hello ออกมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วเราก็ลองรันดู ครับสำหรับโปรแกรมของเราก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างน้องๆ โปรแกรม Scratch ใช้งานง่ายใช่ไหมล่ะครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้น้องๆ ได้เรียนรู้ และนำไปต่อยอดให้โปรเจกต์ของน้องไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้พวกพี่กับพี่เหมียวก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย